อ้าวหนิงกลับมาแล้วเหรอ
กล้อง
พอดีกล้องเขาเมามากไปหน่อยอะเราเลยพากล้องมานอน กล้องเขาเมาแล้วก็เพลียมาก ยังไงก็เดี๋ยวฉันกลับก่อนนะ
ขอบคุณมากนะไมค์
เหนื่อยจังเลย กล้องนี่แซ่บจริงๆ
ใครใช้คุณโทรศัพท์ผมไป
ทำไมกล้องถึงถ่ายรูปกับไมค์แบบนี้ ไม่นึกถึงจิตใจนิ้งบ้างเลยเหรอ
แค่เพื่อเล่นกันแค่ครั้งสองครั้ง เอาโทรศัพท์ผมมา
นิ้งให้คืนก็ได้ แต่กล้องต้องเลิกติดต่อกับไมค์นะ
ผมไม่รับปาก คุณมันประสาทห่วงไม่เข้าเรื่อง
กล้อง นิ้งกลับมาแล้ว
กล้องหยุดก่อน เดี๋ยวแม่คุณก็กลับมาหรอก แค่สองยกก็พอแล้ว
ก็ได้ครับไมค์ แต่ขออีกนิดนึงนะ นะครับ อีกนิดนึงนะ
แค่ยกเดียวนะกล้อง เขาเหนื่อยแล้วอ่ะ อุ๊ยกล้อง เมียกล้องมาเขาจะโดนตบไหมเนี่ย
นิ้ง ไหนบอกจะกลับมาค่ำๆไง แป๊บนึงนะไมค์
นี่มึงกล้าทำแบบนี้กับกูได้ไง
แล้วยังไง ผมจะเอาไมค์มานอนให้นี่ แล้วคุณจะทำไม
แบ่งกันกินแบ่งกันใช้มันคงไม่เป็นไรหรอกมั้งนิ้ง หรือจะสามคนเลยก็ได้นะฉันไม่ติด
แค่คิดก็ขยักขยงแล้ว ไม่น่าเชื่อ เพื่อนที่ไว้ใจ กับคนที่กูรัก จะมาหักหลังกูแบบนี้
แต่ฉันว่านะ ก้องน่าจะชอบคนแบบฉันมากกว่าคนแบบเธอ ดูจะจืดชืดชืดไม่มีอารมณ์ที่จะเอาหรอกแล้วก็
แล้วยังไงหรอ ไม่ขำต่อแล้วเหรอ ขำดิ พวกมึงรักกันมากใช่ปะ ปั่นหัวกูสนุกเลยอะดิ ใช่ปะ ฮะ
เราทำไมอะนิ้งเพื่อนกันก็แบ่งกันใช้ดิ ผิดตรงไหนอะ
แบ่งเหรอ ได้
นิ้ง ใจเย็นก่อนนะนิ้ง
มึงอยากได้ผัวกูมากใช่ปะไม
นิ้ง นี่นิ้งทำอะไรเราอะ
ใช่นิ้งคุยกันดีๆก่อนก็ได้นะอย่าเพิ่งใจร้อน
นิ้ง อย่าอย่านิ้ง อ้า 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 นิ้ง ตัดของกูทำไม
นี่ไง อยากได้ไม่ใช่หรอ เอาให้เต็มที่นะ ผู้ชายคนเนี้ย ฉันยกให้
ไม้ ช่วยช่วยผมหน่อย หยิบมันมาให้หน่อย
ฉันไม่ช่วยหรอกใครจะกล้าหยิบหยิบ
หยิบมันมาให้หน่อย ไอ้ไม้ เมื่อกี้ยังเอากูอยู่เลยเออมึงทิ้งกูเหรอไอ้ไม้ เออ เออไอ้ไม้
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ